เผยคลิปทีเซอร์สมาร์ทโฟนรุ่น OPPO Reno 4 F เตรียมเปิดตัวที่อินโดนีเซีย วันที่ 12 ตุลาคมนี้ เผยคลิปทีเซอร์สมาร์ทโฟนรุ่น OPPO Reno 4 F เตรียมเปิดตัวที่อินโดนีเซีย วันที่ 12 ตุลาคมนี้ ล่าสุดทาง Opo ประเทศอินโดนีเซีย ได้โพสต์คลิปทีเซอร์สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง OPPO Reno 4 F ที่เตรียมจะเปิดตัวในเดือนตุลาคมนี้ครับ และยังได้มีภาพโปสเตอร์ยืนยันวันเปิดตัวของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้คือวันที่ 12 ตุลาคมอีกด้วยครับ ดูจากคลิปทีเซอร์ที่เผยมาให้เห็นถึงสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่น OPPO Reno 4 F ที่มีความหนาของตัวเครื่องอยู่ที่ 7.6 ถึง 7.7 มิลลิเมตรหรือบางกว่ารุ่น Oppo Reno 4 อีกด้วยครับ และมีหน้าจอแสดงผลเป็นแบบ Super AMOLED ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว พร้อมฟีเจอร์การถ่ายภาพ AI Color Portrait ในกล้องหน้าครับ และถ้าดูจากภาพหน้าปกคลิป ก็จะแสดงให้เห็นว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Oppo Reno 4 F มีกล้องหลังทรงสี่เหลี่ยม และมีกล้องหน้าคู่แบบเจาะรูที่บนหน้าจอครับ